ณ วัดจตุพิธวราวาส จังหวัดปทุมธานี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ เพื่อน้อมบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย จะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนพุทธศาสนิกชนได้น้อมถวายผ้าไตรและปัจจัยกฐินแด่คณะสงฆ์ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติยินดีในบุญใหญ่ ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน คณะกรรมการวัด คณะประธานกฐิน และพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะปีนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้มาร่วมทอดกฐินด้วย ทำให้บรรยากาศงานบุญคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนบรรยากาศพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดทุ่งกระพังโหม จังหวัดนครปฐม มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก ในการนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมถวายกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด เพื่อน้อมบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธัมมชโยด้วย โดยคณะผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ด้วยความปลื้มปีติ พร้อมทั้งน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกผ้ากฐิน ซึ่งทุกพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนาค่ะ และที่วัดผาแตน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด มาร่วมถวายด้วย โดยได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐิน ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนพุทธศาสนิกชนได้น้อมถวายบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ ด้วยความปลื้มปิติในบุญทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ เพราะปัจจัยที่ถวายในวันนี้จะแปลเปลี่ยนมาเพื่อเป็นงานพระพุทธศาสนา ซึ่งงานบุญกฐินที่เกิดขึ้นนับเป็นภาพประวัติศาสตร์ แห่งการสร้างบารมีของผู้มีบุญทุกท่านที่ยากจะลืมเลือน เพราะเราได้เห็นถึงความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวพุทธ ที่ร่วมกันสืบทอดอริยประเพณีที่สำคัญ เพื่อดำรงและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปค่ะ